สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะ วันนี้มาวิเคราะห์อาหารแต่ละมื้อนะคะ มื้อนี้เป็นผัดกะเพรานะคะ ซึ่งจะมีอาหารครบห้าหมู่หรือไม่มาดูกันนะคะ ผัดกะเพราก็จะได้ อันนี้มะม่วงนะคะได้วิตามินนะคะ มะม่วงได้วิตามิน ส่วนผัดกะเพราจะเนื้อหมูจะได้โปรตีนนะคะ ไขมันนะแล้วก็พวกกระเทียมพวกพริกพวกใบ กะเพราก็จะได้เกลือแร่นะคะ ก็ เสร็จแล้วก็จะเป็นได้ ค่า คาร์โบไฮเดรตจาก ข้าวนะคะ คาร์โบไฮเดรตจากข้าวอ่า เนี่ยข้าวก็จะได้คาร์โบไฮเดรตนะคะ ก็จะครบห้าหมู่พอดีนะคะ แล้วก็เราก็ควรที่จะ ดื่มน้ำนะคะ ในระหว่างวันนี้ดื่มน้ำให้เพียงพอกับที่ร่างกายต้องการนะคะ เพราะน้ำจะช่วยทำให้เซลล์เราเต่งตึงนะคะแล้วช่วยลำเลียงอาหารช่วยย่อยอาหารด้วย น้ำจะประกอบไปทุกส่วนของร่างกายนะคะ ตั้งแต่ผิวเราจนถึงเนื้อสมองนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องดื่มน้ำให้เพียงพอในแต่ละวันนะคะ ก็ อยากให้มาดูแลสุขภาพตัวเองนะคะ กินอาหารแต่ละครั้งแต่ละมื้อก็ ดูด้วยว่ามีครบห้าหมู่หรือยัง ถ้ายังไม่ครบก็ควรที่จะหาเพิ่มเติมนะคะให้ครบ ถ้าใครที่ทานอาหารไม่ครบห้าหมู่ ขาดวิตามินเกลือแร่อะไรก็แล้วแต่นะคะ ก็จะทำให้เราเป็นโรคนะคะ เป็นโรคได้นะคะ เกิดจากการขาดสารอาหารนะคะ